อ่ะพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนๆเฮ็ดงานบ่ได้ มาเก็บบักขามสุกกันครับพี่น้องบ้านนี้ มาเก็บบักขามไปไว้กินอันนี้กินข้ามปีได้ครับพี่น้องเอาไป แกะเปลือกเพิ่นออกบ้านนี้เขาใส่โหลไว้ครับพี่น้องเฮ็ดเป็นก้อนๆก้อนๆเก็บไว้ขายก็ได้เก็บไว้กินก็ดีครับพี่น้องผม นี่ มะขามเปรี้ยวครับพี่น้องเป็นมะขามส้ม มาเก็บกับแม่บ้าน ต้นของพ่ออุบลเองนี่ครับพี่น้องผม นี่ อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดคลิปเปิดภาพมาพ้อกันมื้อนี้ก็บรรยากาศที่ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยพ่อสายมาอากาศร้อนมื้อนี้ เฮ็ดงานบ่ได้มาเก็บบักขามกับพี่น้องบ้านนี้มาเก็บบักขามกับแม่บ้าน มาเก็บบักขามนำกันครับพี่น้องผม ขามสุก เนี่ย เก็บไปไว้แต่กินครับพี่น้องผม เอาไปแล้วไปแกะเปลือกออกแกะเปลือกออกแล้วบาดนี้ก็ อ่า เอาใส่โหลไว้ครับพี่น้องผมปั้นเป็นก้อนๆก้อนๆไว้แต่กินกินข้ามปีได้ครับพี่น้องเนี่ย เพราะปีนึงก็จะมีเทื่อเดียวนะครับพี่น้อง เป็นบักขามส้ม เนี่ย มาพี่น้องมาเก็บบักขามนำกัน นี่ หลายเลยพี่น้องไอ้ผุนทั้งผุน ยังเงินหลายอยู่เพราะท่านสุกก็มี คอยเก็บไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยครับพี่น้องเนี่ย เพราะว่าเป็นสิ ก็เพิ่นสุกก็หล่นลงมา บางเทื่อก็ไปอัน สั่นลงมาภาษาอีสานบ้านเราเอิ้นว่าสั่นเนาะ
เขย่าเขย่า
<laughs> ที่ว่าภาษากลางเอิ้นว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง
เขย่า
ไปเขย่าอันต้นเขย่ากิ่งเพิ่นลงมาครับพี่น้องให้เพิ่นหล่นลงมา
ตกภาษาไทย ภาษาไทยวันละคำ
ภาษากลาง ภาษาอีสานวันละคำครับพี่น้องสั่นด้วยนะ เอาไปบัดได้ปอกเปลือกแม่บ้านก็ไปนั่งปอกเปลือกอีกทีหนึ่งแกะเปลือกออก แกะเปลือกออกนี่เอาแต่เนื้อเพิ่น ถ้าเพิ่นผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็สิ แกะเม็ดออกนำนี่ครับพี่น้องมันจะได้กินโดน ไปเฮ็ดกับข้าว โอ้บัดยามนั่นได้ซื้อกันกินพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อนำท้องตลาดบ่แม่นถูกๆเด้นี่ น้อยๆนึงก็ ห้าบาทสิบบาทนี่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเพิ่นยามเพิ่นมีก็ต้องเก็บไว้ ตอนนี้ มะขามก็เริ่มอึดเด้ครับพี่น้องมันเริ่มหายากแล้วตอนนี้ก็ได้ ของพ่ออุบลตะกี้อยู่ต้นนึงอยู่พุ่นดกดกบ้านนี้มันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นได้ตัดออก ตัดออกบ้านเหลืออยู่ต้นเดียวนี่ครับพี่น้อง ลุงแม่บ้าน นั่งเก็บบ่ได้ต้องเอาเก้าอี้มานั่งครับพี่น้อง มันสภาพแห้ง มาเก็บซอยแม่บ้านซื่อๆดอกบ้านนี้ก็แม่บ้านไปนั่งแกะ นี่พี่น้องเขาจะเอาลงมา บางเทื่อเอ่อ ฟักดิบๆเพิ่นก็ลงเลยครับพี่น้องฟักดิบๆก็หล่นลงมาคือกัน บางเทื่อเขาก็ยาวแห้งเกินไปฟักเพิ่นตั้งสูงก็หล่น ช่วง กลางเว้นเฮ็ดงานบ่ได้ก็ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเล่นไปซั้นล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็น ตอนนี้มันก็ช่วงว่างงาน มาเก็บบักขามไว้ไว้ก่อน มะขาม เนี่ย เบิ่งฝักมันเป็นตาหวานตาหวานเลยครับพี่น้องแต่บ่หวาน มันสิออก ออกส้มก็บ่ส้มสิออกหวานก็บ่หวานครับพี่น้องพอปานกลาง จริงๆเป็นจะเป็นไอ้มะขามหวานนี่ครับพี่น้องเบิ่งฝักจั่งซี้เป็นตาหวานตาหวาน แต่กลายเป็นบักอัน เป็นมะขามส้มครับพี่น้องพุ่นเอาไปเก็บทางพุ่นบัดนี้ เก็บไว้ไว้พี่น้องเอ้ยกินข้ามปีพุ่นละเทื่อยามบ่มี หายากขามตอนนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่คนปั๊มต้นขายต้นไปครับพี่น้อง ของพ่อบนกับต้นอยู่พุ่น เอ่อเนื้อดีดีครับพี่น้องบ้านนี้อยู่ใกล้บ้านเพิ่นเลย ปั๊มลงคนมาซื้อก็ขายไปคือกันบ้านนี้เหลืออยู่ต้นต้นเดียว จำนวนบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง เนื้อมันบ่ค่อยหลายปานใดดอกแต่ว่าก็ ยังดีกว่ามีนะครับพี่น้องอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ต้นน้อยๆบ่ทันปานใดดอก แย่ แห้งน้อยมากแห้งร่มครับพี่น้องเอ้ย ตกเศร้ามันหนาวบัดนี้ น้อยมากมันร่ม พูดเอาไปทั้งในแม่บ้านครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะทั้งพี่ครับพี่น้องบัดนี้ ทำงานเบาครับพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดสวนมาก็หลายแล้วบัดนี้ทำงานเบาบ้าง
ก็เน่านี่มันไม่ค่อยเน่า
นี่มาเลยนะบ่หลาย
มันก็เจ้าเน่าหมดต้นเลยนะ ไปขายบักขามผู้เดียว
<coughs> นี่เบิ่งนวลเพิ่นกับพี่น้องนวลบ่ค่อยหลาย เพราะว่ามันก็ตามฝักเพิ่นนะครับพี่น้องฝักฝักบ่ใหญ่นี่เป็นฝักซ้ำนี่ เป็นตะหวานตะหวานแต่บ่หวาน ปีนี้บักขามบ่ค่อยงามเพิ่นนะ หลายๆต้นเห็นพี่น้อง อ่าในหมู่บ้านเพิ่นว่าบักขามแต่ละต้นแต่ละต้นต้นมันใส่บ่ได้ครับพี่น้องเป็นเชื้อราหรือเป็นจังไดนี่ล่ะ มันจะเน่าเสีย แต่ต้นของพ่อบนพอได้กินอยู่ครับพี่น้องผมทั้งแม่บ้านเพิ่นเก็บกันหลายอยู่ แม่บ้านได้หลายบ่บุนี่ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้หลายอยู่พี่น้องเนี่ย นะ นี่ นี่ใส่กันวีละล่างหนึงพอดีครับพี่น้อง โอ้นะก็โทษพี่น้องเลย เต็มล่างพอดี เนี่ย เต็มล่างพอดีครับพี่น้อง
อ่างใส่กล่องกินได้จ้ะ
บ้านนี้ ไปให้แม่บ้านเพิ่นแกะ <laughs> พ่อบนก็จะไปหางานในสวนครับพี่น้องผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีลาพี่น้องไปซ้ำเนี่ยครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมา เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีสู้กูทุกคนครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขุทุกคนครับผมไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับผม